ไม่พูดทำทำเพลง อ่ะอ่ะเชี่ย ฮะ ฮะ เดี๋ยวเพิ่งเริ่มเกมเดี๋ยว
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day four.
อ่ะ
I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's it's been a bad night here
เออ อย่า
for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my message for you
พี่หมีพี่หมีหันมา มอง พี่หมี ไม่
uh, when I did. Uh, hey, do me a favor.
ไม่
Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
พี่หมีหัน
I'm gonna try to hold out until
ใคร เคาะประตูวะ
check. Maybe it won't be so bad.
ไก่หรือ อะไร
Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there.
สวัสดี
You know. Oh no.
ใครหาว เมื่อกี้ฉันโดนแห่เหรอ อะไร มันตื่นคือฉันรับมือไม่ได้นะคะแต่ขาถ้าชินตายเกินห้าครั้งชินจะไม่เล่นต่อเลยนะ คือมันมาถึงมันก็ มันจัดหนักชินเลยอ่ะ เฮ้ย เอ๊ะฟ็อกซี่ เอ๊ะ คือเสียงมันไปแล้วก็จริงนะคะแต่ฟ็อกซี่ไม่อยู่ เดี๋ยวคืนสี่อ่ะเพิ่งเริ่มมาตีหนึ่งกับแบตเหลือแค่เนี้ยทำไมอ่ะ ทำไมคิดถึงกันขนาด อีฟ็อกซี่ อีฟ็อกซี่อีหอยรอด คือแบบเพิ่งตีหนึ่งอ่ะแบตเหลือห้าสิบเปอร์คืออะไรวะ มันจะวิ่งอะไรบ่อยๆบ้านเป็นนักวิ่งเหรอมึงเป็นพี่ตูนสองเหรอฮะ ไก่ไก่ไก่มาไก่มาไก่มาเดี๋ยวกูทำจับ ไก่ย่างไก่ย่าง ฮึฮึพี่หมีหลอกกู ทำไมเสียงมันชัดจังวะ พี่หมีกูเปิดเพลงอัดหน้ากูเลย พี่คะพี่คะพี่คะไก่อยู่หน้าประตู ลูกแม่เพิ่งเปิดเกมอ่ะภาคสองไม่เอาเด็ดนี้ได้ไหม What the fuck แก ฉันเพิ่งเปิดเกมให้ฉันหลั่นละคุยกับลูกตุ๋ยสักแป๊บ กูเห็นไก่อัดหน้ากู ไก่ไก่ มีเป็ดตายมีเป็ดไก่ไม่ใช่มีไก่ เออ ฮะ ฮะ สวัสดีค่ะ กล้องพังอีกเอาใครแทะกล้องกูมึงแทะกล้องกูใช่ไหมชิก้าชิก้าลูกกลับไปแม่มีแฟนอยู่แล้วมีพัดลมเป็นเพื่อนคัพเค้กก็อยู่เป็นเพื่อนแม่เพราะฉะนั้นหนูไปไกลๆลูก อีกแล้วเหรอ โอ้ยเป็นอะไรอ่ะแนบชิดติดประตูเหมือนไม่เคยเจอกันมาก่อน เดินเดินดังจังวะ เดินอีกแก เดินอะไรบ่อยๆอ่ะ โอ้ยฟ็อกซี่มันก็จะออกโรงอีกแล้ว ฟ็อกซี่อ่ะ พอแล้วแบตมันเหลือตีสามกับแปดสามสิบตีสามกับแปดสามสิบตีสามกับแปดสามสิบไม่ ไม่เอา ไม่เอาปล่อยแม่ไปเถอะลูก ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่เล่นไม่เอาเพิ่งเริ่มเกมมึงกล้องมึงก็ลั่นจังวะ เสียงแม่งน่ากลัวมากอะแล้วแต่ขาคือชินเพิ่งกลับ เพิ่งเปิดเกมเพิ่งเปิดเกม เพิ่งเปิดเกมเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกับลูกตัวยังไม่ถึงทันเท่าไหร่เลยอะแป๊บเดียวมันก็ปึ้งปึ้งปึ้ง ใคร ใครลื้อของ ชิก้าลื้อของใช่ไหมลูกเออลื้อไปตลอดชาติตลอดเออใครลิงกล้องกู โอ๊ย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  โอ๊ยบอนนี่ เมื่อกี้หน้าบอนนี่นะคะไม่ใช่หน้าพี่หมีนะ อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับ <laughs> ไอ้ตุยอีหอยให้ฉันร้องจบสักท่อนหนึ่งได้ปะอย่า ไปเลยชิวๆ อุ๊ย พี่หมี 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 พี่หมีแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่หมี พี่หมี ดำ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  ใครลื้อของลูกกูลื้อของเอ้ย อีบอนนี่หยุดแทะกล้องนะลูกนะหยุดแทะกล้อง หยุดแทะกล้อง หยุดแทะกล้องนะโอเคไหม แบตเก้าสิบกลับ กลับเที่ยงคืนไม่มี telephone ด้วยฮัลโหล phone guy คุง phone guy ชิก้าอยู่ใกล้มากเลยนะคะ คือเปิดนานๆไม่ได้ไง อย่า อย่าเด้ อย่าเด้ <laughs> ฟ็อกซี่ อ่า กับคบไฟไฟเลตครบ ขออนุญาตนะคะ จี ซี จี ซี หายใจลดต้นคอเราอะ คือแบบไม่มีเสียง จี ซี เข้านะคะตุยค่ะ แต่เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ก็คือแบบ คือ จี ซี เขาเข้ามาหาชินข้างหลังนะคะ โดยที่แบบชินกำลัง cast เกมอยู่แล้ว จี ซี เขาก็หายใจลดต้นคอชินเงี้ย แบบ จี ซี จี ซี ทำอะไรเนี่ย อ้าว <laughs> บอกเลยนะ แบบเขาเรื่องของดังมากนะคะ คือแบบชิก้าเขาน่าจะหาของกินอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ก็พี่หมีอ่ะ พี่หมีหันหน้ากลับไปแล้วบอนนี่ก็อยู่นู่นเนาะ เออ ไก่อยู่นี่ ไก่ บาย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  ใครแดกกล้องกูอีกอะ ไก่กินกล้องอ่ะ ลูกตุ้ยค่ะ ไก่กินกล้อง เสียงเดินชัดมากอ่ะ ไก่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  จ้ะ มาทำอะไรหน้าบ้านเราอ่ะ ไปเลยนะ ไม่ต้อนรับ คัพเค้กคุงเขาอยู่กับฉัน ไปเลยนะชิก้า ชิก้าไปเลยนะ คัพเค้กเขาเป็น เพื่อนของน้องแฟนฉัน อย่ามาพากเขาจากกันเข้าใจไหมชิก้า ชิก้าไปเลย ชิวๆ ไปนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสนอหน้ามานะ <laughs> เสียงเดินโคตรชัดเลย เท้าหนักขนาดนี้มึงเป็นตัวเมียจริงไหมเนี่ย แน่ใจว่ามึงเป็นตัวเมีย อ่า เนี่ย โดนด่าทีเดียวถึงก็เดินกลับไปเลย อืม ต้องให้แม่ด่า พี่หมีกูยังอยู่ไหม อู้ เฮ้ย ตีสองก็หกสิบเปอร์เฮ้ยยังได้อยู่ ไม่เหมือนตอนนั้นนะ เที่ยงคืนแม่งล่อห้าสิบเปอร์ ใครเดิน ที่นี่ไม่ต้อนรับ ไปเลยนะ อย่านะ ใครเข้ามากูจับลงหม้อนะ จับลงหม้อจริงๆนะ กูบอกเลย กูจับลงหม้อจริงๆนะ อย่านะมึง เดินเข้ามากูจับลงหม้อให้หมดเลยนะ ใช่ไหมครับเค้กคุง ครับเค้กเคยโดนแม่จับลงหม้อแล้วใช่ไหมล่ะ บอกเขาไปสิ บอกเขาไปว่าหนูลงหม้อแล้ว อ่า นานน่ะ <laughs> เกือบปิดไม่ทันนะคะ เมาส์มันลั่นไปเองนะคะเมื่อกี้ <sighs> ไฟก็เริ่มไม่ค่อยดีนะคะ รู้สึกว่าไก่ไปแทะสายไฟอีกแล้ว วันนี้ก็มายืนข้างๆไฟนะคะ ส่วนชิก้าไปหาของอยู่ เออ สวัสดีจ้ะ ไม่ อย่ามาใกล้ เป็นกระตุยก็เป็นพวกกันไม่ต้องเข้ามา ไปไกลๆ เข้าใจไหม ฮะ ขอโทษนะ บอนนี่ แกมาตอนจังหวะฟ็อกซี่มา เพราะฉะนั้นโดนปิดประตูไปนะลูกนะ อันนี้ก็รื้อของอ่ะ เออ รื้อไปเลยนะ ไม่ต้องออกมานะ เข้าใจไหม ตีสามแล้ว รื้อไปยันตีสี่เลย เข้าใจไหม เนี่ย พอทักทีก็หยุดรื้อของอ่ะ เราเป็นคนแบบเนี้ย <sighs> ขำทำไม ขำทำไม ไมแอคโค ไม่ต้องขำ เลิกขำไป เบื่อ ขำทำไมคะ ขำทำไมก่อน มึงจะวิ่งอีกแล้วเหรอ มึงเป็นอะไร เป็นนักวิ่งอ่ะ เป็นเพื่อนกับพี่ตูนใช่ไหมล่ะ บอกมาฮะ ฟ็อกซี่ หยุด แทะกล้องกูเดี๋ยวนี้ เข้าใจปะ เข้าใจไหม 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 เอ้ย หายแยะ อีหอยหลอด รื้อของแยะ มันมันมันแต่เอาแต่รื้อของ ใช่ปะ คือแบบ ถ้ายังไม่หมดไฟก็จะเล่นต่อเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเกือบสิบรอบนั่นเองอย่างที่บอก แต่ถ้าไม่ถึงก็คงห้ารอบบาย และถ้าสมมุติว่าใครมีทางแก้ทางบอกชินได้ คือแบบชินจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าต้องแก้ทางไง แต่ถ้ามันไม่ไหว ก็ถือว่าจบสัญญากันนะคะ เล่นแล้ว โอเคแล้วนะคะ โอเคนะ คือตอนนี้ชินจ้องแค่กล้องที่ฟ็อกซี่เขาจะวิ่งมาเท่านั้นเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ว่าน้องเขาจะมา อ๋อ กระตุยมา เดินหนักมากอะ ทำไมเดินหนักขนาดนี้ ใครเดิน พี่หมีเหรอ พี่หมีไม่เอานะ คือพี่หมีจะหลอกอีฉันคนเดียวไม่ได้นะเว้ย คือแบบ ตัวอื่นไม่หลอกเลยเว้ย อีพี่หมีอะ โดนอีพี่หมีหลอกประจำเลยอะ อ่ะพี่หมีหาย ไอ้กูพูดเล่น คือ คือพูดเล่น คือ คือบอกว่าเผื่อจะโดนพี่หมีหลอก คือก็ไม่ได้คิดว่าจะโดนพี่หมีหลอกรัวๆปะ คือคนอื่นเขาไม่โดนพี่หมีหลอกปะ อีนี่โดนพี่หมีหลอกตลอดเลยอะ คืออะไร หมีกับกระตุยมาอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ใช่ปะฮะ คืออะไรอะ ห้องนอนฉันก็มีออกจะมีตุ๊กตาหมีเยอะอะ แกให้ความร่วมมือกันที่แบบฉันรักน้องไม่ได้มั่งเหรอ มองทำไม กระต่ายม่วงอะ เราอะเป็นมิตรกัน เราอะไม่ต้องหลอกกัน เข้าใจปะ บอนนี่ ไปเลยนะ ชิวๆ หัวโยกเลย วันนี้นะ วันนี้ไม่ต้องมายุ่งกับแม่เข้าใจปะ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย วันนี้ไม่ต้องยุ่งกับแม่นะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหมไม่ต้องยุ่งกับแม่ไปทางไหนไปทางนั้นเลยไปเลย ส่วนกูจะโดนอีพี่หมีหลอกอีกไหมเนี่ย อีหมีอ่ะอีหมีเป็นโรคจิตกับชินนะคะ แล้วเมื่อกี้กล้องใกล้สุด เป็นบอนนี่ ชิก้าไม่เข้ามานะคะไม่ได้ยินเสียงชิก้าเลย ใช่ไหม อีหมีอีกแล้วเหรอไม่เอา พี่ไม่เอาดิ หมี กระตุยอ่ะยังเชื่อฟังเข้าใจปะเป็นหมีอ่ะก็ฟังคนบ้างดิ ว่าไม่เอาอ่ะ เข้าใจปะเนี่ยเป็นกระตุยเนี่ยเห็นไหมน่ารักแบบบอนนี่ได้ปะบอนนี่ไล่ยังไงก็ไปอ่ะเข้าใจปะ นี่ พี่หมีไปเปิดเพลงอ่ะเปิดเปิดไปเลยเปิดตลอดชาติเลยนะเข้าใจไหม คือไม่รู้ว่าต้องต้องต้องแก้ทางพี่หมียังไงนะคะคือไม่รู้จริงๆนะคะ ใช่ไหม อีหมีเนี่ย คือชินไม่รู้วิธีแก้ทางหมีนะคะ แต่คือชินได้ยินเสียงหมีเขา แดก แดกกล้องอีกแล้ว มันกินกล้องชินไปอีกแล้วนะคะ อีหมี คือแบบแบตยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับตีสี่ <laughs> บอนนี่ บอนนี่ใส่หัวกลับห้องไปลูก แม่ไม่อยากเอาหนูลงหม้อเข้าใจปะหนูเป็นตัวเดียวที่รอดนะลูกรู้ไหมตอนเนี้ย อ่ะหนูเชื่อฟังคำสั่งแม่เพราะฉะนั้นหนูห้ามหลอกแม่ เข้าใจไหม อีเด็กนี่ บอนนี่กลับบ้านไป บอนนี่กลับห้องไปอย่างนี้ใส่หัวกลับห้องไปฮะไปกระตุยมวยต้องเชื่อฟังดิกระตุยมวยไม่ม่วงละกระตุยมวยนะ บอนนี่กลับหัวไปเออกลับห้องไปเห็นไหมเออเป็นเด็กดีต้องเชื่อฟังแบบนี้จะได้ไม่ต้องลงหม้อเข้าใจไหม อืม แต่อีไก่เนี่ยโรคจิต อย่านะ มาใกล้กูจับลงหม้อหมดนะ แต่ที่รู้อีหมีแก้ทางไงคะอีหมีอ่ะอีหมีอ่ะ เอ้ย ไม่เอาดิ บอกแล้วไงว่าอย่าเดิน เป็นหมีอ่ะเป็นกระตุยอ่ะเชื่อฟังอ่ะใส่หัวกลับไปเลย ไอพี่หมี พี่พี่หมี พี่หมี ไม่เอาเด้ <laughs> แบตหมด พี่หมี ไม่เอาเอาอีกแล้วเหรอ พอยัง พอยัง อืมหลอกกูเนี่ยหลอกกูคนเดียวไอพี่หมีอ่ะ กูโดนอีกแล้วกูโดนหมีหลอกอีกแล้ว หมีอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเพิ่งเที่ยงคืนใจเย็นนะ เที่ยงคืนกับแปดเก้าสิบเลยนะเว้ย เห็นใจแบตตูหน่อยแต่มึงเปิดเกมมา เล่นกับมึงได้ไม่นาน จริงๆก็มาเป็นชั่วโมงแล้วนะ ขำทำไมอีหมี ฮะฮือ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  ฮ่าฮ่าขำที่แบบอ๋อมึงเออแม่งเอ้ยพอมึงขำกูรู้ชะตากรรมกูเลย มึงเอาอีกแล้วมึงหายสามตัวอันนี้พี่หมีนะคะไอตัวหลังๆดำๆไม่ยากค่ะ คือตอนแรกชินมองไม่ออกนะว่ามันคือตัวอะไรคือมันคือพี่หมีนะคะพี่หมีเขาไปยืน คือแบบ อะไร เสียงมันจะชัดหน่อยนะคะเวลาน้องๆเดินแล้วชินก็จะเงียบแป๊บหนึ่งนะคะขอโทษด้วยที่ต้องเงียบนะคะแต่มันไม่ได้เลยนะคะน้องเดินทีนี่คือเท้าหนักมากเหมือนบ้านสะเทือนบ้านสะเทือนอะ ขอทำไม ขอฝั่งไหนก่อน คือใครเคาะอะ ชิก้าก็ไม่ใช่ อ่ะรู้แล้วไม่ใช่ชิก้าแน่นอนอะ ใครเคาะปะใครเคาะหน้าต่างกู อีหมีก็ไม่ใช่ละอีหมีใกล้ไกล พี่ต่ายก็อยู่เนี่ยพี่ต่ายอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย เฮ้ยประตูมันอะเปลืองแบตตีหนึ่งกับแบตหกสิบ เล่นอะไรก่อนน้อง <laughs> มึงขำอย่างนี้ใช่ไหมกูขำบ้างมาดิ หาของไป เอาของไปใส่หัวไปเอาพี่หมีหายแล้วเว้ย คือแบบก็ไม่ได้ให้ให้หายไปอ่ะพี่ต่ายก็ไม่ต้องหลอกโอ้ มึงอยู่กับ อีฟ็อกซี่ไปตลอดกาลตลอดไป ใครแท้กล้องกูอีกแล้วเนี่ย ก็บอกว่าอย่าหลอกไงลูกใส่หัวกลับห้องไปเดี๋ยวนี้แม่บอกให้ใส่หัวกลับห้องไปเข้าใจไหมคือแบบตอนนี้แค่รับมือกับกระต่ายกับหมีก็พอเอ้ยไก่กับหมีก็พอแล้วเพราะฉะนั้นใส่หัวกลับห้อง เออเดียมาก อะไร แต่พี่หมีก็อยู่ส่วนพี่หมี ซี ใครเปิดเพลงอ่ะอีหมี่มึงเปิดเพลงอะไรบ่อยนักหนา เฮ้ย เฮ้ย วอลเปเปอร์มันเป็นรูปร้องไห้เหรอคะ ชินเพิ่งเคยเห็นนะ เออคือแบบ คือเออชินอาจจะไม่ได้มองเองก็ได้ แต่ว่ามันเป็นรูปร้องไห้เหรอเนี่ย เพิ่งเห็น อ๋อ คือเล่นเกมมาคือไม่ได้สังเกตนะคะ ว่าแบบ วอลเปเปอร์น้องเขาเป็นรูปร้องไห้อะ อ๋อ ไม่ใช่นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอเค รอบนี้คุ้ม อีหมี หมีก็มาทางชิก้านะคะ เจ้าหมีเข้ามาทางชิก้านะคะ เพราะฉะนั้นชินเลยต้องปิดอย่างนั้นไว้ แต่เมื่อกี้วอลเปเปอร์ไม่ใช่แบบนี้ งั้นแปลว่าเมื่อกี้ lucky มาก เฮ้ย โอเค โอเค คลิปนี้ฉันคุ้มแล้ว ฉันตายหลายรอบฉันคุ้มแล้ว กับการที่ฉันได้เห็นวอลเปเปอร์เปลี่ยน มันเปลี่ยนค่ะลูกเกยค่ะ มันเปลี่ยน แม่เจ้า มึงกลับไปเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าคัพเค้กเขามีแฟนอยู่แล้ว ไป ไปเลยนะ เฮ้ย คุ้มอ่ะ เอ้ย รอบนี้คุ้มแล้ว คือแบบเดี้ยง โอเค หมดแล้ว หมดแรง หมดไฟ ได้ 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 ได้ของแปลก โอเค คุ้มแล้วค่ะ ไปได้แล้ว แบตจะหมดแล้วเนี่ย เออ ไป บอกว่าคัพเค้กเขามีแฟนแล้วไง เนี่ย เนี่ย ลูกตุ๋ยขาคือแบบ เนี่ยนะ ผู้หญิงอ่ะ <laughs> เนี่ย พอเราเริ่มบ่นชิก้าใช่ไหม ชิก้าเขาก็จะแบบ ไล่เขาอีกแยะ เดินไปดีกว่าใช่ไหม แกฉันคุ้มแล้วโว้ย ฉันคุ้มแล้ว freddy แกหลอกฉันหลายรอบฉันคุ้มแล้วโว้ย ฉันได้ฉาก เปียกๆ เออ เปเปอร์เปลี่ยนได้ แม่เจ้า คุ้มแล้วโว้ย part นี้กูคุ้มแล้ว โอเค เป็นการปิดไลฟ์ เอ้ย เป็นการปิดไลฟ์ <coughs> เอ่อ part นี้ โอเคแล้ว แบบสมมุติว่าไม่ผ่านตีสี่ไม่เป็นไรแล้วค่ะ คุ้มแล้วค่ะ ชินคุ้มแล้ว ชินเจอ วอลเปเปอร์นะคะ ชินเจอวอลเปเปอร์เปลี่ยนได้ โอเค ชินคุ้มแล้วนะคะ ใช่ไหม คุ้มแล้วเว้ย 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 กล้องพังก็ไม่เป็นไรแล้ว คือแกตีห้า ตีห้าก็ไม่ทันแล้ว แบตหมด โอเค คุ้มแล้ว พี่หมี พี่หมี กูคุ้มแล้ว กูคุ้มแล้ว พี่หมี ฮะ freddy กูคุ้มแล้ว เกมมึงอะกูคุ้มแล้ว กูเจอหลายอย่างเลย เจอทั้งมึงหันหน้า เจอทั้งอยู่ดีๆ อีหมีก็หันหน้าใส่ เจออยู่ดีๆ เออ เอออยู่ดีๆก็หายพร้อมกันทีเดียวสามตัว แล้วอยู่ดีฉันก็เล่นผ่านคืนรัวๆหลายรอบ อะไรกลับหัวไป ใส่หัวไป ใส่หัวไป แม่ไม่อยากเล่นด้วย ไปเลยกระต่ายอะ อะไร ก็บอกไม่อยากเล่นด้วยไง พี่หมีอะพอเลยเราอะ คือแบตหมดแล้วไงพี่หมี พี่หมีก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าพอแบตหมดก็เล่นอะไรด้วยไม่ได้แล้วอะ อ่ะพี่หมีอะตีหนึ่งอะโอเค คุ้มแล้วพี่หมี เพราะฉะนั้นพี่หมีไม่ต้องมาหลอกอะเข้าใจปะโอเคปะโอ้ศูนย์ไปเลยละไปละ bye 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 <laughs> โอเค <laughs> โอเคครบห้าครั้งแล้วนะคะ คือแบบ โอเค เสียงพี่หมีเดินนะคะ โอเค ทางซ้ายยินดีต้อนรับนะคะคุณหมีนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะลูกตุ๋ยขาลาไปพร้อมกับพี่หมีหลอกชินนะคะ bye part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เป็น part ที่ไวมากนะคะ เพราะว่าครบห้ารอบไวมาก คือตายเร็วๆเพราะอีหมีเนี่ยแหละ แต่คุ้มแล้วเว้ยวอลเปเปอร์เปลี่ยน คุ้มแล้วว้าย ไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ bye bye